สวัสดีครับ สวัสดีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เอ่อ ประเพณีการใส่บาตรเงินเหรียญครับ อยู่อำนาจเจริญครับ เอ่อ อำเภอหัวตะพาน บ้านดู่ในครับ อืม เพิ่นพระมาแล้วครับ มาทันพอดีครับ นี่ อ่า ใส่บาตรก่อนปีใหม่ครับ <chuckles> โอ้โฮ เอาเหรียญใส่นำก็ได้ครับ <coughs>
กูออกหนาไปไกล
อืม
บ่กล้ามาฮอดอีตูติ
<chuckles> ครับ
นี่
<coughs> เป็นประจำทุกปีครับผม เพิ่นสิใส่บาตรนี้ครับ อา อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่บาตร มา มา <chuckles>
โตอันทลันโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหติสหสัพเพหิยาติปิสาอันทลันตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหสัพเพหิยาติปิ
อืม อา <chuckles> เออ นี่ครับ เราอยู่ใกล้วัดมันก็เลย เพิ่นก็เลยมาไวครับ
ด้านเดียวหลาย
<laughs>
ด้านเดียวหลาย
<chuckles>
เอาเกิบให้พ่อยำฮอดบ้านเจ้า ไปบ่ได้เด้
<chuckles> นี่ครับ <coughs> <chuckles> นี่ครับ มันก็จะใส่ไปเรื่อยเรื่อยครับ มันอ้อมบ้านครับ อืม ประจำทุกปีครับ <coughs> ในมื้อปีใหม่ครับ ครับ อันนี้วัดครับ นี่ อยู่ใกล้ ก็เลยมาไวกว่าหมู่ครับ <laughs> อันนี้ด่านแรก ครับ เพื่อเพิ่นสิ แล้วก็อ้อมบ้านครับผม ไป ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ ครับผม